ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะไปได้ สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ในเกมวันนี้ค่อนข้างคู่คี่สูสีกันมาก ในเซตแรกก็เล่นกันคู่คี่สูสีมาตลอดนะครับ ในช่วงท้ายเกม เราก็สามารถทำคะแนนทิ้งห่างไปได้ ชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ในเซตที่สองเนี่ย เวียดนามมาฟอร์มเก่งเลยนะ ในต้นเซตเนี่ยนำไปก่อนเลย สี่ต่อสอง คะแนน หลังจากนั้นไทยก็ตามมาตีเสมอ เจ็ดต่อเจ็ด คะแนน เวียดนามก็ทำคะแนนทิ้งห่างไปอีกถึง สิบสองต่อเก้า คะแนน ไทยต้องขอเวลานอก หลังจากนั้นมาก็เวียดนามนำไปอีก สิบสามต่อเก้า คะแนน ต้องส่งวิภาวีสีทองลงมา และเกมก็ไล่มาตีเสมอที่ สิบสี่ต่อสิบสี่ แต้ม หลังจากนั้นมาเกมสูสีมาตลอดเลยนะ ผลัดกันทำแต้ม จนมาถึงเกมที่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน เวียดนามขอเวลานอก แล้วเราก็ปิดเซตไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนน ในเซตที่สาม ในช่วงแรกในเกมค่อนข้างคล้ายกับเซตที่สอง เวียดนามนำไปถึง สี่ต่อหนึ่ง เราก็ไล่ตามมาเรื่อยๆ จนมาเสมอที่ หกต่อหก เวียดนามก็นำไปอีก แล้วเกมมาหลังจาก สิบสองต่อสิบสอง แต้มเนี่ย เกมเริ่มเดือดละ ทีนี้ไทยทิ้งห่างไปเลย สิบเจ็ดต่อสิบสอง คะแนน เวียดนามก็ไล่มาเรื่อยๆเลยนะ จนเหลือสองแต้ม สิบเก้าต่อสิบเจ็ด คะแนน หลังจากนั้นมาเราก็เล่นได้ดีมาก เราก็ชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คะแนน คว้าเหรียญทองแดงเอเชียนเกม